ราชานรกชูงั้นเหรอ พวกเขารู้มากเกินไปจูปาเจีย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนาย ปีศาจ ปีศาจ เขาคือชู มันต้องเป็นคนของอลิซ่าอีกแล้ว สำนักงานใหญ่ของเธออยู่ที่ไหน รีบบอกฉันมา ไม่สามารถติดต่อกับคนที่ส่งไปได้ และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ส่งข้อความกลับมาแต่ไม่ครบประโยค
คำว่าอะไร
เขาพูดว่า เขาคือชู และประโยคครึ่งหลังก็ขาดไป
ชูอะไร ฉันแค่ขอให้พวกเขาฆ่าปรมาจารย์ชูไม่ใช่หรอ ช่างไร้ประโยชน์ ถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรกน่าจะส่งอเล็กไป
ใช่ คุณควรส่งผมไปที่นั่น มีคนพยายามบุกเข้าไปในฐานของเรา
ใคร เป็นเขา เป็นไปได้ยังไง เขามาที่นี่ แล้วคนที่เราส่งไปล่ะ
ฉันพาชูรักของเธอมาที่นี่ ฉันขี้เกียจเกินกว่าจะไปรับคนอื่น ดังนั้นพวกเขาจึงถูกฝังอยู่ในสวน
เขาฆ่าทุกคน เป็นไปได้ยังไง เขาคือชู เป็นไปได้ไหมว่าเขาคือ ราชานรกชู
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ